นี่เราก็เริ่มคือรถตู้คันนี้ก็จะพาพวกเราเนี่ยไปที่วัดผาตากเสื้อ ซึ่งมีสกายวอล์กแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกัน
ถ้าชอบถ่ายรูปนี่ต้องไปตำหนักปู่
ไม่ตัวเอง อ้าวทำไมไม่เห็นมีของพี่เลย
ใจเย็นค่ะ มันกำลังโหลดอยู่ ห่วย
หันไปปลูกอย่างอื่นเพราะอย่างอื่น มากขึ้นก็ราคาก็ drop ลงหมด
ก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าวัด แล้วก็มีเจดีย์ที่ มีโบสถ์ที่สวยงาม มีพญานาคแต่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง เราก็พากันเข้าไปนมัสการพระที่อยู่ในโบสถ์ แต่ทุกครั้งที่ยาอไปทำบุญที่ไหน หรือว่าวัดไหนก็แล้ว แต่สิ่งที่ยาอจะทำก็คือ บำรุงในตู้ ค่าน้ำค่าไฟให้แก่สถานที่หรือให้แก่วัดนั้น ซึ่งยาอจะทำประจำอยู่แล้ว จากนั้นเราก็จะเดินไปทางด้านขวามือเนี่ย ก็จะเป็นที่ คือสกายวอล์กนั่นแหละทุกคนก็คงเข้าใจนะ แล้วก็ เราจะต้องซื้อรองเท้า ซื้อถุงรองเท้าที่สามารถที่จะไปเดิน เพราะว่ามันเป็นกระจกไงพื้นที่ยื่นออกไปเป็น สะพาน ที่เราเดินเนี่ยมันก็จะต้องไม่รองเท้านี่คือจะต้องเปลี่ยนรองเท้าทีนี้ยาอก็คิดว่ายาอจะไม่เดินแต่พอดี หลานซื้อรองเท้าให้ หนึ่งคู่ คู่หนึ่งก็20 บาท พอเราใช้แล้วเราทิ้งเลยยาอก็เลยจำเป็นต้องเอาก็เอาที่แรกก็จะไม่เอาหลานก็มาใส่ให้ ยาอก็จะไม่เดินเพราะว่ายาอกลัวความสูงอยู่แล้ว แต่ก็ไหนๆก็ซื้อมาแล้วไปคืนเขาไม่ได้อยู่แล้ว เราก็จัดการ ลองเดินสักหน่อยก็ยังดี แต่ก็ยังมีความกลัวอยู่ มันก็ไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่ยาวมากนะ จากการที่เราก่อนหน้านี้ที่เราดูในข่าวหรือดูในสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ เราก็คิดยาอก็มีความคิดว่ามันจะเป็นสะพานที่ยื่นยาวเป็นกระจกออกไป แต่จริงๆแล้วมันสั้นนิดเดียวไม่ได้ยาวมากอย่างที่คิด ทุกคนก็เดินกันไม่มีกลัวไม่มีเสียวแต่ยาอจะเดินเสียวแล้วก็ไม่ยอมเดินออกไปแต่ทุกคนแล้วลุงก็บังคับบอกให้เดินไปเลยมันไม่มีอะไรหรอกแต่ยาออกลัว
อย่ามองต่ำมองไกลๆนู่น
นี่ขนาดแค่นี้โอ้ย
แต่ก็พยายามแล้วช่วงนั้นยาอไม่ได้มองลงไปข้างล่างตามคำสั่งของคนถ้าเสียวก็ให้มองลงไปข้างหน้าให้มองไปข้างหน้าไม่ต้องมองลงต่ำ ใคร
ไม่เท่าไหร่จะมีแค่อะไรก็เดินเอาไปดูถ่ายรูปวิวเฉยๆไม่มีอะไรนี่
เราต้องแบบว่า
ก็เหมือนหินมาเป้งกันแหละแต่นี่เขาทำเป็นตู้กระจกเฉยๆ
นี่เดี๋ยวถ่ายรูป
ถ่ายรูปมาสิ
ก็ไม่ยืนตรงนั้นน่ะ วิวตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวผมให้แม่ส่งให้ เกาะไว้นี่เอาจะนั่งทำไม
เขาอ่อนแล้วนะ
จะนั่งทำไม
นี่แค่นี้เนี่ย
นี่แค่นี้นี่ยังขาหูยาวเยอะมาก
เออก็แค่นี้เองไม่มีอะไร
โอ้โห
ว่าไม่ค่าเดินไหนสอนให้เดินยังไง
เอ็มถ่ายดิ เนี่ยก็เดินมาเลยเนี่ย
เดินมาเลย
เดินเรื่อยๆอ่ะพี่ออแต่พี่ออมองตาไกลไป
มันไม่ น่ากลัวเลย
ก็มองไกลๆเนี่ยนะ
เหรอ
มองไกลพี่ออมองไกลแล้วก็เดินไปเรื่อย
อย่าไปก้มต่ำเลย
ดูเลยลุงนาวาเขาก็สอนนะ
ถ้าคนไม่กลัวมองต่ำก้มลงก็ได้ถ้าคนไม่กลัว
เนี่ยผมก็มอง
เออไม่มีอะไร
มันไม่น่ากลัวโอ้โหอันนู้นน่ากลัวกว่าเยอะอันนี้ยังมีป่ามีอะไรนะที่จริงอ่ะโอ้โห
ถ้าข้ามภูเขาแบบ
นี่ฝั่งเราหรือฝั่งใคร
เป็นสะพานแขวนแบบเมืองจีนเนี่ยก็น่ากลัว
นี่ฝั่งเราเนี่ย
อันนี้ฝั่งเราแต่ฝั่งนู้นฝั่งลาว
ก็เดิน ก็
ถ่ายรูปอ่ะ
มอง
แม่มอง
ไกล
แล้วก็เกาะเนี่ยโอ้โหแล้วก็เกาะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามาแล้วมันจะไม่เสียว
เดี๋ยว
เห็นไอ้ลุงไหมเมื่อกี้มันขาน
ไม่ได้ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้เดินไม่ได้ ให้แค่นี้จริง
พี่ลุงนาวาเกาะ
จับลาวจับลาว
จับลาวจับลาวจับลาวอย่าจับไทยนะ จับลาวแล้วก็มองไป มองไปข้างหน้า
อย่าก้มต่ำ
อย่าก้มต่ำ
ใช่มองไปนะพี่ออมองยอดเขามองนู่นเห็นไหม เออ เราไม่ไปสนใจข้างล่างก็พอแล้ว
ขนาดผมขึ้นต้นมะพร้าว15 เมตรผมเป็นลมยอดมะพร้าว
ไม่ได้ยังไงหนูก็ต้องเหลือบมองข้างล่าง
ทีนี้เราเป็นคนที่อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองแต่พอเหลือบมองปุ๊บขาใจมันจะแบบสั่นเลยอะ
อย่าลืมถ่ายสภาพป้านะ
น้ำมันแห้งเนาะ
น้ำโขงแห้งอ่ะ
โอ้ทำไมน้ำโขงแห้งอ่ะ
จีนเขาทำเขื่อนเยอะ
ใช่ไหมพี่
ป้ากับลุงหน่อยดิ
ได้ครับได้ครับ
เอามันแล้วคราวนี้
ถ่ายน้ำถ่าย
พี่รู้อยู่
เดียวนะ หันมา
ไปเข้าคิวเลยเดี๋ยวเอ็มมันถ่ายให้ เดี๋ยวติด
โอเคครับ
เห็นวิวแล้วใช่ไหม
ยืนตรงนั้นได้ไหมถ่ายป้ากับลุง
ไม่มีคนหาปลา
ข้างบนจะเป็นอะไรที่เย็นแล้วก็สวยงามมาก แล้วก็มีการก่อสร้างของพญานาคทั้ง4ด้าน ยายอก็ ไม่มีอะไรที่จะ นั่นก็คือ ไม่มีอะไรที่จะขอก็คือไปนมัสการแล้วก็กับสถานที่แล้วก็ขอพร กับ พญานาค ขอให้การเดินทาง ปลอดภัยไม่ว่าจะเดินทางไปด้านไหนก็ขอให้มีความปลอดภัย ทุกๆคนขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นทำนองนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ยายอจะขอทุกๆครั้งที่ไป ก็คิดว่าสิ่งที่เราทำความดีทั้งหมดก็ขอให้ ดลบันดาลให้ชีวิตเราจงเจอในสิ่งที่ดีแล้วก็เข้ามานมัสการในโบสถ์พร้อมทั้งลุงนาวาก็ขอพรแล้วก็เคารพในสถานที่ที่เรามา ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครอง ให้มีความปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่ก็เป็น ลูกชายของเพื่อนแล้วก็ ลูกสะใภ้ของเพื่อนก็มาเที่ยวด้วยกันครั้งนี้ด้วย ก็เป็นเด็กน่ารักทั้งคู่เนี่ยแล้วก็นี่เพื่อน แล้วก็นี่ลุงนาวาลุงนาวาก็จะคอย มองยายอตลอดเพราะว่ากลัวยายอหกล้มมากกว่า <laughs> แกก็เป็นห่วงก็เลยบอกว่าไม่ลงเราคงไม่ลงไปข้างล่างหรอก
เอามาเร็วหมูอ้วน ไปลุงหน่อย
นั่นนี่ก็เป็นหลาน ซึ่งติดตามยายอมาตลอดดูแล take care มาตลอดก็ลงไป ก็เขาก็มีกำลังดีๆก็ลงไปได้แต่ว่ายายอเนี่ยก็คงไม่เดินลงไป ก็ไปดูชมวิวทิวทัศน์ข้างล่าง ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ ไปที่อื่นต่อ งานนี้ก็คิดว่าไม่ได้ไป
ลูกน้ำหันมาโบกมือหน่อย
คำชะโนดตั้งใจไว้แต่ว่าระหว่างคำชะโนดกับที่สองวัดเนี้ยยายอก็เลือกที่จะมาที่สองวัดนี้มากกว่าเพราะว่าคำชะโนดนะมันจะไปอีกด้านระหว่างทิศเหนือกับทิศใต้ซึ่ง มันจะต้องเลือกในทางใดทางหนึ่งยายอก็จะเลือกมาทางนี้ ถ้าเราไปคำชะโนดเราก็จะไปที่เดียวได้ที่เดียวก็หมดวันละ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปยายอแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายอมาตลอดในการทำคลิป ซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยายอว่าง เพราะว่ายายอมาทางภาคอีสาน มาที่หนองคายแล้วก็จะเก็บภาพอะไรต่างๆเนี่ย มาฝากทุกๆคน ก่อนที่ยายอจะเดินทาง ไปเข้ากรุงเทพหรือว่าอาจจะเดินทางไปต่างประเทศ ในอีกไม่นานก็อยากจะเก็บภาพสวยๆเนี่ยเอามาให้ทุกคนได้ดู ก็ ถ้ายังไงก็ช่วยกดติดตามให้ยายอเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายอนะคะ ตอนนี้สายบุญแล้วก็เดี๋ยวจะมีวิถี
สวัสดีค่ะวันนี้ ปอก็พาพวกน้องๆมาเที่ยว
การทำคลิปต่างๆ ก็
จังหวัดหนองคายนะนี่ก็เป็น
ให้ทุกคนมีความสุขโชคดีแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง
วัด ผาตากเสื้อ
ขอให้ปลอดภัยกับสิ่งภัยทั้งปวงมีแต่ความโชคดีสมหวังทุกที่
ก็สวยงามมากมีสกายวอล์ก
ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ยังไงก็เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ